Porsche Carrera 911 นะครับตัวธรรมดาว่าสวยแล้วนะนี่ใส่ของแต่งปีกขนาดนี้ครับจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยเรามาขายสภาพโดยเฉพาะเลยนะด้วยไมล์นะครับ 60,000 กว่าโลโซทรงนะครับสีสันสวยงามนะครับสีคันนี้เนี่ยผมให้ 90% เลยนะดูไฟหน้านะครับออกแบบมาโค้งมนสวยงามนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะแล้วดูนะครับคันนี้เนี่ยได้ของแต่งนะเป็น part techart ต้องย้ำว่าแท้นะครับทั้งคันนะ fitment คันนี้สวยมากนะครับแล้วดูล้อได้เป็น techart แท้เช่นกันนะอันนี้ต่อขอบ21นะครับแล้วก็มากับเบรก GT3 นะแล้วล้อสีดำนะครับเบรกเหลืองรถขาวนี่อย่างหล่อเลยนะดูโป่งซุ้มล้อหลังนะครับให้ความอ้วนนะคือ91เนี่ยถ้าเกิดมองจากด้านท้ายนะเป็นรถที่เท่มากๆนะครับแล้วดูล้อนะครับให้ fitment มาแบบพอดีเป๊ะเลยนะขับตามหลังนี่คือหล่อมากๆนะครับหน้ายางใหญ่มากเลยนะที่บอกว่าสวยงามเนี่ยลองดูไฟท้ายนะครับเป็น LED ทั้งอันนะแล้วไฟเนี่ยสภาพดีมากๆนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะตัว 991.1 นะครับก็คือจะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะถ้าเป็นจุด2นะครับก็คือจะเป็นไฟคล้ายๆ 3D นะครับจะมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมี wing หลังนะครับ ติดมาให้นี่คือดูเพิ่มเติมและดูเต็มขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ท่อนะครับแบบ speed นะของ USA นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเสียงท่อได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังกันตอนท้ายนะว่าจะเร้าใจแค่ไหนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีคำว่า911 Carrera อยู่นะในส่วนของเครื่องยนต์ที่วางหลังนะครับก็ด้านท้ายเนี่ยเปิดมาดูนะครับก็จะมีคำว่า Carrera นะ 3.4 นะครับเครื่องยนต์ 3,400 ซีซีนะครับคันนี้นี่แรงม้าอยู่ที่ประมาณ350 ม้านะเป็นเครื่อง NA ไม่มีเทอร์โบนะครับเสียง NA เนี่ยจะมีเสน่ห์เวลาเหยียบรอบสูงๆเป็นอย่างมากเลยนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนระบบระบายอากาศของเขานะครับด้วยตัว 911 นะครับเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องวางหลังนะตัวนี้ทำให้ด้านหน้ารถนะครับมีช่องเก็บสัมภาระเนี่ยก็เก็บกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆได้นะสัก2ใบนะครับแล้วดูฝาโปรงนะครับจุดยึดตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมสนิทนะครับแล้วดูสภาพ ใหม่กริปนะครับสมไม้นะความสวยงาม มาดูในส่วนของ interior กันบ้างนะครับภายในแดงนะครับแล้วก็คือเพราะคันนี้เป็นรถที่ config option มาคือ option ทุกอย่างที่มีเนี่ยก็คือมีเหมือนที่ Porsche คันหนึ่งควรจะมีนะครับก็มีในส่วนของกระจกนะครับหูช้างพับได้นะครับเป็น option เพิ่มขึ้นมานะครับบางคันไม่ได้ใส่มานะเครื่องเสียงนะครับ Burmester เสียงดีแน่นอนนะครับเบาะ memory 3ตำแหน่งนะครับ สวยงามนะแผงประตูไม่มีรอยเลยแล้วก็ภายในนะครับเป็นภายในแดงแล้วก็ safety belt เนี่ยก็เป็น belt แดงมาด้วยนะครับตัวนี้ตามซอกนะครับไม่มีรอยพ่นนะครับสติกเกอร์เดิมหมดนะหัวน้องหัวน็อตไม่เคยไขนะครับแล้วดูพวงมาลัยนะเป็นแบบ GT นะครับสวยงามนะถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะดูเรียบๆกว่านี้นะครับอันนี้ตัดโครเมียมมานะคือกึ่งๆโครเมียมแหละสวยงามมากๆนะครับนี่ครับดูง่ายๆครับความใหม่นะพวงมาลัยถ้าเกิดใช้งานเป็นแสนโลนะครับพวงมาลัยจะมีความมันนะครับเพราะว่าใช้งานเยอะนะตัวนี้พวงมาลัยยังมีเป็นสีด้านอยู่นะครับแล้วดูนะครับหนังต่างๆเนี่ย สภาพคือไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยนะ เป็นรถที่สภาพดีมากนะครับคันนี้ เบาะตัวนี้ได้เป็น 14 ทิศทางนะครับ แล้วมาดูสภาพเบาะสภาพภายในกันนะครับ เบาะเนี่ยไม่มีล้มนะครับ สีเสริมไม่มีแตกนะ stitching ตะเข็บด้ายนี่คือสวยงามนะครับ รถ 13 ปีนะ รถปี 12 ได้สภาพนี้เนี่ย แล้วก็ดูออปชั่นหัวหมอนนะครับ ต่อสัญลักษณ์โลโก้นะครับ Porsche มาด้วยนะ ตัวนี้นะครับต้อง config เพิ่มนะด้านหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยถ้าพูดถึงเอาไว้ใส่ของดีกว่านะครับ ถ้านั่งได้ก็จะเป็นนั่งแบบเด็กตัวเล็ก ๆ เลยนะ ถือว่าเอาไว้ใส่ของแล้วกันนะครับ ลองสตาร์ทให้ดูแล้วกัน เสียงเพราะมาก ถือว่ารถสีขาวเบาะแดงนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะครับธีมนี้นี่สาวๆชอบนะถ่ายรูปสวย สังเกตคอนโซลนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ ปุ่มเปิ่มไม่มีลอกนะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีนะครับ ก็ออปชันที่ได้มาคันนี้ก็มีสปอร์ตนะครับ มีปุ่ม Sport Plus นะ โช้คไฟฟ้าก็ได้มาด้วยนะครับ ออปชันคันนี้มีปิด traction control นะครับ แล้วก็มีตัว wing หลังเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ แต่ตอนนี้เราใส่ part ของ TechArt ไปแล้ว ตรงนี้ก็ปิดระบบไปเรียบร้อยนะครับ มี auto stop start นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ขาดตัวเปลี่ยนเสียงท่อไปแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ได้ใส่ท่อแฟบสปีดมาแล้วนะครับ แล้วก็มีรีโมทปรับเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไปนานและดูสภาพนะครับ ทุกอย่าง perfect นะครับ เลขไมล์วิ่งน้อยมากนะครับ 62,000 กิโลเท่านั้นนะ รถปี 12 นี่รถ 13 ปีแล้วมันเฉลี่ยวิ่งกลมๆเลยปีละ 5,000 โล ถือว่าวิ่งน้อยมากๆสำหรับเครื่อง NA นะครับ Sport Chrono นะครับตัวนี้ที่ให้มาด้วย โดยรวมสำหรับคันนี้เนี่ยผมให้มากกว่า 80%นะครับ รถปี 12 นะ สภาพดีมาก สวยงามนะครับ Porsche 911 นะครับ Carrera นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่วิศวกรนะครับทีมออกแบบเนี่ยออกแบบได้ผมว่าค่อนข้างสวยอมตะเลยนะ สังเกตดูตั้งแต่ตัว Porsche นะครับปีเก่าๆนะครับจนมาถึงรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Porsche นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสายความโค้งมนนะครับคือเป็นรถที่มองดูแล้วมีความเซ็กซี่ในตัวเองนะมีความสปอร์ตหรูหรานะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับขนาดนี้เนี่ยเราเปิดอยู่ที่ 5,890,000 เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็เจอกันที่ G35 Garage นะครับ